อินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มีอินโนเวชันดีไซน์และเอ็มพาเป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิดโซเชียลเอ็นเตอร์ไพรส์ครับโดยกลุทธ์ทงการตลาดครับเรามุ่งเน้นการใช้นวัตรกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับและสำคัญที่สุดครับเราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรมและนอกจากนี้ครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมเราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกรรวมถึงฟาธมิดที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุนและผลิตวัตถุดิบซึ่งเป็นองค์ประก สำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับเพราะความสําเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ